สวัสดีค่ะ เจนแคทนิสพีเจคลิปนี้นะคะ เจนจะมาแนะนำวิธีการอัพตำนานมาเกเลเล่นะคะ ซึ่งใช้ได้ทั้งตัวเก่าและตัวใหม่ค่ะ เพราะว่าค่าพลังต่างๆเท่ากันหมด จะต่างกันแค่ค่าทีม playstyle เท่านั้นเองค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็เข้าไปอัพเวลนักเตะให้ตันกันก่อนเลยค่ะ อัพเวลตันจะได้ point มาทั้งหมด 18 point นะคะ มาที่ Player Stat กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้โปรแกรมช่วยอัพดูก่อนนะคะ ว่าจะตันที่เท่าไหร่ ตันที่ 95 นะคะ เอาไปใส่ในทีมจะตันที่ 97 ค่ะ เจลองมาอัพเองหลายวิธีแล้วนะคะทำให้ตัน 95 มีหลากหลายวิธีมากเลยค่ะ แต่มีอยู่หนึ่งวิธีนะคะ ที่อัพแล้วมี point เหลืออยู่3 point เอาไปใส่ในทีมก็ตันที่ 97 เหมือนกันค่ะ คืออัพการจ่ายบอล 3 ความอึด 4 เกมรับ 6 จะได้ตันที่ 94 แต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ เพราะเอาไปใส่ในทีมจะตันที่ 97 เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูค่าพลังคร่าวๆนะคะ อัพเลยค่ะ แล้วเราก็มาเพิ่ม playstyle ในแผนการเล่นที่เราถนัด เดี๋ยวเจนขึ้นค่า playstyle ที่ติดมากับตัวของมาเกเลเล่ทั้งตัวเก่าและตัวใหม่ให้ดูนะคะ จะเห็นได้ว่า3 point ที่มีเหลือสามารถอัพ playstyle มาเกเลเล่ตัวใหม่ ช่องใดช่องหนึ่งเต็ม 99 ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวเก่าจะได้ Position Game อยู่ที่ 98 Quick Counter 87 Long Ball Counter 88 Out Wide 88 Long Ball 88 ในส่วนของเจนนะคะ ตอนนี้เจนเล่น Out Wide อยู่ค่ะ ก็เพิ่มไป3 point เลยค่ะ จากนั้นเอามาใส่ในทีม จะตันอยู่ที่ 97 นะคะ สไตล์การเล่น Out Wide โค้ชคอนเต้สำหรับวันนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Katniss PJ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย